มาบ้านก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย แฮงโพดโพพี่น้อง พายุเข้าพี่น้องเอ้ย ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีที่เที่ยงแฟนหมดทุกคนทุกคนเด้อ สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องพ่อน้องน้ำสู่คือเก่าพี่น้อง ฝนตกแฮง หาจับอึ่งมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ฝนแฮงนี่เนาะ โพดโพ โต หมากเห็บตกบ่จักว่า เฮือนใกล้กันเนาะ เพิ่นโต่งน้ำพี่น้องเอ้ย โต มากับสายฝนเนาะพี่น้องเนาะ ฝนดีอีหลีเนาะปีนี้พี่น้องเอ้ย โพดโพฝน แฮงขนาดพี่น้อง แฮงขนาด งัวเข้ามาแล้ว งัวเขาแล่นเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตก หนาว ย่าเพิ่นไปดอนกับพี่น้อง ไปดอนหรือว่าไปคลองกับฝนตกห่ำเนาะ มาว่าทันได้อยู่กลางคลองแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่กลางดอนไปแล้ว แฮงอีหลีฝน น้ำไหลจำพามอยู่ จะหนาวกันเอ้ย งัวเนาะ น้ำจะไหลทางพี่น้อง สังกะสีหลาย แต่มันก็แห้งเติบนะพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ยายเฒ่า ลาวสิโต่งน้ำเนาะพี่น้อง เก่งเนาะ โต่งน้ำไว้ใช้พี่น้องเอ้ย ปาด น้ำแห้งแล้ว ยังกระโดดกระเดียฝนเลย มาบ้านว่าฝนตกพี่น้อง เมือก็บ่ได้บาดนี้ เปียกเนาะ เมือก็สิเปียกอย่างเดียว มีแต่ฝนเซาไปแล้วจั่งสิเมือพี่น้อง พาน้องน้ำโชคเมือบ้าน โต่งน้ำอันนั้นบ่ได้เอาดอกพี่น้องเอ้ย โต่งถิ่มเนาะพี่น้อง อ้าว เอาแล้วบาดนี้ โต่งจากชายคาลงไป เอาไว้กิน เอาไว้ใช้เนาะพี่น้อง โต่งลงไฮ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย งัวเข้าเฮือนพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ มันหนาวแฮงเนาะ งัวก็ในเฮือนแหละพี่น้องเอ้ย งัวของพ่อของแม่และของป้าของเอื้อยนี่แหละ มันหนาวแฮงพี่น้อง บ่มีหม่องอยู่ ไป ไป เอ้า โอ้ย เจ้าเนาะ โอ้ย จะแม่นจ้า ไป เอาแม่ เอาก่อน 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 โอ้ยเนาะ เกือบตายพี่น้อง งัวกะ พ่อผู้ไป ไป โอ้ งัวกะหนาว ก็งัวบาดนี้ โพดโพดอก ฝนตก น้ำไหลทางแล้วพี่น้อง งัวในเฮือนนี่แหละ มันบ่เข้าคอกเนาะ โอ้ คุณ หลานชาย ปาโธ่ เล่นน้ำพี่น้องเอ้ย เอา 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 งูสิชนเพิ่น คุณอย่าไปเคิ่งงูนั่นนะ คุณ โอ้ย เนาะโตเนาะ เอ้า งูสิตำเพิ่น โอ้ หลานชายขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ไปละ ตกใจแฮงเพิ่นย้านพี่น้องเอ้ย ย้านฝน ย้านฝน ย้านเสียงดัง ย้านเสียงดังบ่เนี่ย เฮ้ย หอมย้านเสียงดังบ่ เฮ้ย ย้าน ตกใจย้านเสียงดังพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงเนาะ มาบ้านฝนตกแฮง ตาย เมือก็บ่ได้บาดนี้ มาเมือก็บ่ได้ดอก เมือบ่ได้ซ้ำ เปียกหมดแล้วเฮือนกระท่อมน้อยเจ้านะ เปียกหมดแล้ว นุ่นก็เปียกหมดแล้ว ทางอ้อมก็เปียกหมดแล้วบาดนี้
เครื่องเปียกหมดละ
เครื่องเปียกแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนกะ ถ้ามาครับบ่ได้เอาเข้าในเนาะ คิดว่าฝนสิบ่ตก
เมือบ้านเฮาบ่ตกแต่ละ
โอ้ย ตกคือเก่าแหละ น้ำเนาะ อย่าออกไปเด้ น้ำหมอก มวยหนักอายฝน ไปไป โชค โอ้ย ยืนนำยาเลย คักปานหยัง ค่อยมีย่านเพิ่นเหลือ มันก็มาแต่ดอนเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย ฝนตกห่ำจนเปียกหมด มาแต่ดอน แต่ดอนก็เอาหลานโลดนะ หลานเพิ่นก็ หวาย
หวาย จักยังไผอยู่เบิด
โอ้ เห็นอัน ตอนนั้นอีหยังว่าเฮาไปแต่มาอยู่นั่นเราก็ยังเอาก็ยังได้เนาะ อยู่นำเพิ่นกันย่านดอกหมอนี่นะ
ไผจับก็ให้จับ เด็กน้อยบางคนให้จับก็ แม่บ่ได้ย่านคน
ย่านแต่เขานี่เอา ย่านแต่เขานี่อุ้มมันนะ
มันยังบ่ฮู้จัก
ยังบ่จักคนเนาะ
ฮู้มือเพิ่น
น่ะ แม่นเอาฮู้มือเพิ่น ฮู้มือ
ใหญ่จื่อหน้าเอาแล้วเนาะ บ่จักแล้วบัดนี้
เออ แม่นความ คนจะได้จักไปแล้วก็ว่าเนาะ เว้าไปเนาะ โชคเว้าเลย คุณเด้อ โอ้โห โต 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 โต
จักอีหยังหาวดงๆ อยู่บาดนี้
เอา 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 สิไห้แล้วเด้ บาดนี้สิไห้แล้วเด้
บ่ได้ไห้
จักหน่อยก็เมือแล้วพี่น้อง ฝนตกก็เจ้าอยู่ ถ้าปู่ยังบ่มาจักเทื่อนี่ จักเพิ่นไปทางใดวะ
ค่ำแล้ว
5-6 โมงพุ้นแล้วล่ะวะเนาะ
ปู่ก็ไปเที่ยวสงกรานต์
ปู่ไปเที่ยวสงกรานต์พี่น้องเอ้ย หลานชายจะมาส่งปู่ แล้วปู่สิส่งหลานชายบาดนี้
ว้า ทั้งสอง
อ้าย
ถ้าแต่มื้อวานพี่น้อง จนมื้ออีก ผ่านมาอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง ปู่บ่มา แล้วก็ฝนตกลัดทาง บ่ได้เมือ ถ้า จนตอนนี้บรรยากาศสายแหน่จักหน่อยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ถ่ายได้สองมื้อ จั่งได้เป็นคลิปพี่น้องเอ้ย
สองมื้อย้อนหลังพี่น้อง
ย้อนหลัง มาแต่วานนี่ จนมื้อนี้จั่งได้ส่ง
ฝนตกหำ ฝนตกหำ มันแล้วนะ
ฝนตกหำ
เอาเมือพี่น้องเอ้ย จงมันได้บ่ มันเป็นนี่
หดมือพุ่นลงมาก่อนก็เดียวอะ
ฮะ
หวดมือลงมาฮอดตีน
ตีน
ก็ได้ก็เว้านะ
แม่ก็ โอ้ย
ก็เว้านำกว่า
ใช่ว่านะ
เจ้านั่นแหละ <laughs> ขอหดขอสงขอบุญขอคุณก็เว้าไปติเฮ้ย
เอาตีนก็มา
ทั้งตีนทั้งมือนำ
ก็แม่นความ
หดมือแล้วก็ลงตีน
แล้วบัดนี้ว่าบอกเข้ามา
เว้าแล้วแหละ ขอหดขอสงแน่ ขอ
ลูกหลานตลอดไปเลยเนาะ เจ็บไปได้ก็จะมีเนาะ
ถ้าเงินค่าขำมันได้กว่าเก่าบาท
สาธุกำนะ
ให้ทุกผู้เข้าผู้เจ้าเว้า
จักเราไปทางเหนืออย่าไปจมเลย อิหยังบ่ได้เว้านำเจ้า จงเป็นอยู่บ่เด้คนน่ะ ว่ามันเป็นเด้อ บอกได้ข่อย ว่ามันเป็นเด้ อ้าว อย่าหัว ออกมา
เปรี้ยวไปยากนะ
ปู่เอ้ย ขออยู่ดีมีแฮงเด้อ อยู่นำลูกนำหลานตลอดไป
เด้อ บ่เป็นเด้อ สาวการ์ตูน สาวการ์ตูนบ่เป็นเด้อ คนนั้นนี่ก็บ่เป็น มันก็มาส่งพี่น้อง จะมาแต่วันที่ 13 ยังก็
ย้อนหลังพี่น้อง
ยังก็หดลูกชายก็เลยมาวันนี้ก็เขาจะเซาหดเนาะ อ้าว สิหดต่ออีกละ สิหดต่ออีกบ่ สิหดบ่ สิเป็นหดได้บ่ หดต่อกันกะ
สิเป็นอิหยัง
หลังจากฝนตกเช้าพี่น้อง ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็มื้อนี้ก็ครึ้มๆ ไปเลยพี่น้อง ครึ้มๆ ใบขามก็ยอดขาวคักพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศยามเช้า ยามฝนตกสะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะเป็นกำลังใจฟอน้องนำโชคคลิปต่อไปเนาะ อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวย สบายดี